กูไอ้เฟิร์สนะไอ้เฟิร์สอะ
เฟิร์สนวดเหรอ เฟิร์สนวด
เว้ยเว้ย
ถ่ายแทนก่อนพีท
มาดิ เฮ้ย เมสซี่
โอ้เชื่อเราเราเติมสำรองเหลือสองคนละ
อืม เอามันสำรอง
อ๋อแล้ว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 ไอ้
เรามันสำรองครับ
แล้วไอ้ไอ้ป้องมันแมตช์หน้ามันจะเล่นได้ไหมวะ
ได้
อันนี้คือแบนก่อนใช่ไหม
แม่นแล้ว สุดไหนนี่เชลนี่
ยับ เชื่อว่าเกมนี้เป็นไงพีท
ไม่รู้
ว่าถล่มวะ
เขา
เรา
เอาถือก่อนดิ แกเชียงครับ
ป้องมาถ่ายก่อนเนี่ย
แวะในกระเป๋าแล้วโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ แป๊บนึงไอ้ปอนเล่นไปก่อน พีทยืนเปลี่ยนไอ้ปอนด้วย ฉีกหน่อยฉีกหน่อย
เบอร์เก้ายกมายิงครับออกครับโดนแดงก็ออกมานอกในสนามเลยนะครับ เบอร์เก้าครับผม
นัดต่อไปเล่นได้ไหมเนี่ย ฝืนฝืนหน่อยเด้อนัดต่อไปอะ ไม่หลังเข้า ปอนสั่งมันดิ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ที่โดนใบแดงครับขอให้ ผู้เล่นที่โดนใบแดง
เข้าคนหนึ่ง
นอกสนามเลยนะครับ
มันมีแรงไหมเนี่ยทีมเรารอบเนี้ย มึงถ่ายไหม ซูมไหมนี่
เฟิร์สเฟิร์สซูเซนเฟิร์ส
เฟิร์สเข้าเล่น
ฝากฝากฝากเพื่อนก่อน
สวย นั่นหน้ามึงฝืนนะปอนนะ ฉันเตะได้เตะได้เชื่อกูนี่
สนามที่หนึ่งต่อจากคู่นี้นะครับ
เจเจเจมา
ดี
คนหนึ่งเฮ้ย
เอ็มพีนะครับพบกับแฟมิลี่แดงขาวสนามที่หนึ่งนะครับ ส่วนสนามที่สองสิงห์รามบีพบกับเจ๊เปี้ยวนะครับ
ดูออกบอล
ต่อจากผู้แข่งขัน สนามสองทั้งสองสนามนี้นะครับ
เชลหน้าประตูเชล
พี่พี่เลยกลางเลยพี่โดนยืนหลังโด ยืนคู่ไม่
เปิดปีกใช่ไหม
เดี๋ยวหน้าประตูเลยในกรอบเลย
เชลหน้าอีกหน้าอีก
ในกรอบเลยในประตูอะ โดรับบอลโด โดยาก
เชลถึงเชล สวย เจ็บหรือเปล่า พี่ถึงก่อน
โดโดถอยเลยโด
ถึงสวยเฟิร์สบอลบอล เชลอย่าพวด บดไป สวย เดี๋ยวมือมือ เรียบร้อยเฮ้ย สวยดูสวย ไหวไหมปอน ไหวไหว นัดหน้าต้องไหวนัดนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม ไหวนะ สวยพีทเล่น เพิร์ดเล่น
พี่เองพี่เอง เชียวทำได้เชียว
เชียวลอง ลอง เล่นเล่น สวยงามมาก เฮียเฟิร์ส
พี่พี่ไม่ต้องตามพี่พี่ไม่ต้องตาม
เหมือนเรามาคุมลูกเตะบอลแล้วอ่ะงั้นเนี่ย
เฟิร์สเข้าไปนิดนึงเฟิร์ส
เลียดู สวย บอลเปลี่ยนเลย ให้ผ่าไปเล่นเป้าอ่ะ ไปไปคนนึง ผ่าไปหน้าหน้าหน่อยนะ
ผาเรียกเพื่อนผา ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่พีทเปลี่ยนมาพีท
ผ่าไปไกลเกินบอลมึงสั่งให้ผ่าคนเดียวเลย เชียวลองได้ลอง
เชียวบอลแรกดีเชียว ผาผาไม่ต้องผาถอยมา
บดรีบรีบพักแล้วเปลี่ยนไอ้ผานะ รีบรีบพักแล้วเปลี่ยนไอ้ผา ยืดยืด
มาช่วงหาแล้ว
ไอ้ปอนไม่ไหวแล้ว
สวยเพชร
เออ ไอ้ผายิงเข้าอ่ะนัดนี้
ผู้เล่นที่จะเปลี่ยนตัวเข้าออกนะครับ
เย้ตัวก็มี
ให้ใส่เอี้ยมอยู่ข้างนอกสนามก่อนนะครับห้ามไปใส่ข้างในนะครับ
ไหวยังบด อีกสักหน่อยก่อน
เดี๋ยวรอรอเขาเปิดบอลนี้ก่อน
รอน
เดี๋ยวกูจะลงไปอีกที
เออ ผิดหลงโอ้จาน
ผาเชื่อเพื่อนหน่อยเข้าหลังเข้าหลัง
เฟิร์สอย่าพวด โดนหลังเข้า
โดโดโดถอยเลยโดถอยเลยถอยเลยโดต่อมารับ
เชลเชลลงมานี่ลงมานี่
ไอ้โดถอยไปหลังดิ
สวย เอาไปเฮ้ย ไอ้โบ๊ทคุยกันด้วยใครเล่นตรงไหนอะ
โด โดมึงถอยไปด้านหลังนี่ดิ
เฟิร์สเฟิร์สมานี่เฟิร์สมาทางนี้
ผา
ไอ้ไม้เสียงหน่อยไม้ ไอ้พีทเสียงเลย
ยืนนี่แหละยืนหน้าคู่กันเลยงั้น สู้ได้เว้ยสู้ได้สู้ได้
หลังสามไอ้พีทกลางหน้าสองเลย
โดนบอลแรก
สวย เชลเก็บเล่น
เก็บเอาเก็บเอา
เชลหลังเข้าอย่าฟะเออ เปิดแปะไป เล่นได้กันอยู่พวกเนี้ย
พีททำได้พีท
อย่าพวดอย่าพวด
หลังโดนระวังหลัง
เออสวย ไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่คนเจ็บ ไอ้ฝายืดให้มันดิทำให้มันดิ
เจ็บตรงไหน ตรงนี้เนาะ
ผายบัง เสียงกันด้วยให้เสียงกัน คนหนึ่งเฮ้ยคนหนึ่ง ไหวไหมพี่ ต้องไหวนะไอ้แค่คนมันจะตายหมดแล้ว กลางหายเปล่า สวยเฟิร์ส บอลเข้าดิ
ขวาขวา
โยนเฮ้ยเชียวเก็บ สวยเอาไหมเอาไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย คนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยปอนสุดหน่อยปอน อย่ายิงปอนสุดสุด เออ
ดูทีมบิวแดงนะครับเนี่ย rotation สนามสามชุดเลยนะครับบิวแดง
อย่าแพ้นะ
สนามที่หนึ่งก็จบไปแล้วนะครับ คู่ต่อไปก็ อี บี เอ็น พี นะครับกับ Family แดงขาวครับพร้อมลงสนามเลยครับ
ไปเซตไปหน่อยเออ โอ้ดูไอ้ปอนไอ้ปอนอย่าออกอาการ เชลลองตัวโยนมันโยนนะ เชลตามสุดเลย
ส่วนสนามที่สองจบของคู่นี้น่าจะเป็นสิงห์คำรามบีพบกับเจ๊เตี้ยวนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ
ลงมาลงมาคนหนึ่ง ไปไปต่อบอล ผารอก่อนผา
เจ๊แม่งจะหมดแล้วอ่ะ
พีทเสาสองนะ พีทเข้าเสาหน่อย สวย
ตัวตามได้
เฟิร์สถึงสวยเฟิร์สยิงได้นะ เฮ้ย เฟิร์สสวยเฟิร์สดีแล้ว
แม่บีแดงนี่ rotation ชุดที่สามแล้ว
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
หลังจากแยกจากศรีสะเกษมานะครับนี่จะตั้งทีมใหม่ซะแล้ว
ลักไก่เลย
รอดูตัวด้วยนะดู แล้วมึงหลังสุดท้ายแล้ว
สวยพีทเอาไหมเอาไหมลงมา เฟิร์สกลับได้แล้วเฟิร์ส ไอ้เหี้ยกูถ่ายมั่วเลยนะ
เออ
ปอนสั่งเลยปอนสั่งเลย
ปอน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 ข้างนะ
ไอโดดูนะ ปอนจะออกอาการ นักมวยอย่าออกอาการ
เฮ้ยกลางอ่ะ กลางสองตัวเฮ้ย
เฮ้ยคนนึงเข้าคนนึง สวยดู
โด โดเอาให้ขาดโด
โดอย่าพวดโดอย่าฟาว
โดลองพลิกดู เอาให้ขาดดิเฮ้ยหลังสุดละ
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวสวย
โอ้ยไม่มีไม้นี่สุดละ
ไม้เสียงหายไม้ สวยดู
โอ้ยเกือบโดนเอาไปดิ
เข้าคนหนึ่ง
เฮ้ยโดนมันไม่ชอบขาด
สวย เฟิร์สเก็บเล่น เข้าคนหนึ่งคนหนึ่งเฮ้ยอย่าปล่อยให้ลอง
เฮ้ยหลังหลัง เฮ้ยสวย ปอนหลังนะปอน
ห้าทีเด้อห้าที
เฮ้ยดูดู ดูสายสุดดู
สวย
เฮ้ยบอกว่าสายสุด
เข้าคนหนึ่งไอโดเข้าไป
โดขวด
โอ้ยโดอย่าพวดโด
สวย
ปอดไป
ดูลองดู
สวยไหมเฟิร์สวิ่ง เฟิร์สอย่าพวด โอ้ยยังแม่งไม่เล่นเซ
ดูดูหลังเจ้าของได้ดู
ไม่มีเสียงเลยเฮ้ยหลังตัวหนึ่ง
มันชอบวิ่งไปไม่ดูหลัง
เฟิร์สลงมาเฟิร์ส เชลดักวันเอา สวยไหม สวย
ไอ้ปอนเปลี่ยนกับใครอ่ะ
บดยืดรอเลย สวย บล็อกไปเลย
เห็นไหม
ปอนถึงปอน สวย บดบดมาเปลี่ยนตรงนี้
วันนี้ก็ยังมีรายการแข่งขันนะครับอีกหนึ่งวันนะครับของในรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปี
ไอ้ดูหลังด้วยดูหลัง
หรือว่ามารีนา เอ็ก ไอ จี Sport Cup นะครับ วันนี้ในรุ่นยูยี่สิบสามปีแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับสายฟุตซอลนะครับ
กูบอกว่าลงห้านาทีสุดท้ายไม่ฟังกูไอ้เหี้ย กูนะ มันน่ะไอ้เหี้ยบอกให้มันออกมาพักก่อนห้านาทีค่อยลง
ยูยี่สิบเอ็ดปีนะครับอยู่ตลาดครับหลังมอนะครับ
เชลลูกนึง เชลมาเชลมา
ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ
ขายืนรอ
คนมันน้อยมันต้องเก็บแรงไว้ไอ้เหี้ย
บดถึง แปะสวย สวยไหม
ไม่แบก
อืมโคตรแบกเกมเนี่ย
เวลาก็เตรียม
เชลพอ
ไอ้เชียว
เตรียมจะหมดเวลาทุกทีครับสนามที่
เชลมาเปลี่ยนผาหน่อย
มาเปลี่ยนเนี่ยนะ
สอง สนามที่สองคู่ต่อไปก็จะ
วิ่งมาเลย
นิสัยเสียแล้ว
เป็น สิงห์ทำรามกับเจ๊เตี้ยวครับ
เดี๋ยวจับ
อันนี้ก็จบของสอง
เชียวมาเชียว
เชลมาเปลี่ยนหน่อยเชล
ทีนี้ก็
ค่อยลงอีกเนี่ย
จบ
นัดอื่นมีเชล
สองสนามนี้ก็รู้ผลแล้วครับว่าใครจะเข้าที่หนึ่งที่สอง
นั่นออกไปมันจะลงไหม
ปล่อยมันอีกเหี้ย
นะครับ
เพื่อนมาเพื่อน
เปิดมา เออ สวยเดียว เล่นบอลนิสัยเสียไอ้เหี้ย
ไม่แบ่งเพื่อนเล่นไอ้เหี้ย กูบ่อยมันเปลี่ยนตอนแปดนาที มาพักสักสามนาทีก่อนแล้วค่อยเข้าไปใหม่ไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนยัง
เปลี่ยนเหี้ยอะไรแม่งเรียกสามสี่ทีไม่มาเลย
ลูกหนึ่งเฮ้ย
มันบิดเยอะไม่ได้เนี่ย
ลูกเล่นหัวเด้อหัวเล่น
นิดเดียวเว้ยนิดเดียว
มาอย่าให้ลองนะเฮ้ย
เข้าตัวเข้าตัว
มึงเข้าคนเดียว
เจียวเหนื่อยก็ออกให้เขาเล่น
สวยบด
ขวาขวากลางกลางยืนกลางก่อน
เฮ้ยหลังตัวหนึ่ง สวย
เที่ยวมันยืนกลางไอ้ผาขึ้นไป ผาขึ้นไปบนน่ะ
ผ่านหน้าเป้าพี่หลังเข้าสวย
ไปเอง
พลิกไป เฉียวอย่าพวดนะ
มันพาไปทุกลูก
เข้าคนหนึ่ง บนเล่นบนเล่น
เคลียร์ทิ้งเลยเคลียร์ทิ้งเลย
บนอย่าเกีย
เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไป
สวย
โบดเคลียร์ไปดิ
เดี๋ยวจับ เอาออกไปเอาออกข้างไปสวย
สวยโดสวย
สองนาทีเฮ้ยสองนาที ว่าโดน ถ้าเสมอเข้ารอบถ้าเสมอที่หนึ่งไหมนี่
ใช่เสมอที่หนึ่ง
โอ้โหกูวิ่งไม่ได้
อย่ารีบอย่ารีบ
ลองตอนก็สองนาที ไปลง
โดนหน้าเลยหน้าเลย ผ่าหน้าประตู
นิดเดียวเว้ย
สวย ผ่าเล่นผ่าไม่ต้องสน เราได้เราได้ อย่าไปกองกัน
เขียวทุ่มไปเลยไปยืนหน้าโกเลยผาหน้าประตูดิ
ไอ้ผ่าหน้าประตู
เอาสองเลยมง
โดนหลังนะ บด
สวยบด
โอ้มึงดูตัวหลังเลยดิ
เฮ้ย
โอ้โห
โดดูหน่อย
ไม่ให้กูตบสักทีดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวหลังตัวซ่อนนะ
เสื้อเขียวอ่ะ ปอนลงไปยิงสักทีหนึ่งนี่ไป
เหี้ย
ยี่สิบสามสิบวิมึงลงไปยิงเลยนะ
มีเปลี่ยนครับไม่เกี่ยว
เหี้ย
สวย
เนาะ
ไอปอนยี่สามสิบวิมึงลงไปยิงเลยนะ
เขามีไม่มีจุดโทษหรือวะ
อันนี้เป็นกู
ไอปอนสามสิบวิเปลี่ยนไอเชลเลยมึงอะ เอาลงไปยิง ยืนรอเฟิร์สพอแล้วเหนื่อยไหม
ได้อยู่
มันจะหมดแล้วนาทีเดียวให้เขาเล่นไปเถอะเนาะ
เออได้ได้
เราเล่นด้านหน้า
เฮ้ย
โบ๊ทเอาไหมสวย
เขียนเขียน
สวย ลองสวย ปอนไปปอนไป
เฮ้ยบอลบอลบอล
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทมาเปลี่ยนลูก
กูยิงเขาละ
เออเอาเลย โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทมาเปลี่ยนไอ้ปอนไปยิง เอาไหมโบ๊ทนัดหน้ามีได้เล่นได้เล่นทุกนัด
สวยสวยบด
สวยแล้วสวยแล้ว เชียว เชียวหน้าประตูเชียว ยัดเลยปอนเพื่อน ดูครับฟรีคิกของณรงค์ฤทธิ์ กะลินลักษ์ เข้าเพื่อชนะที่หนึ่งของสายเก้าแต้มเต็ม ดู
ปอนตรงโกเลยปอน
ไอ้ตรงหันหลังไอ้หันหลัง โอ้ย
แล้วก็หมดเวลา